นะคะคิมจะพาทุกคนไปดูสนามบินดูไบค่ะคิมเพิ่งกลับมาเมื่อเดือนที่แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะคิมก็ยกของมาเรียบร้อยอันนี้ที่ทุกคนเห็นก็คือห้องรองรับสำหรับเด็กนะเขาเรียกว่า ยู เอ็ม ก็คือเด็กที่เดินทางลำพังคนเดียวโดยที่ไม่มีพ่อแม่นะทุกคน อันนี้คือบรรยากาศสนามบินดูไบเลย แต่ว่าจะบอกว่ามันกว้างมาก และอันนี้เมื่อก่อนจะเป็น staff check in คือแอร์สจ๊วตอะจะมีที่เช็คอินที่เป็นช่องอีกช่องหนึ่งนะ และอันนี้ก็จะเป็นลิฟต์และที่สำคัญทุกคนด้วยความที่สนามบินมันใหญ่นะคะ เราก็จะมีคล้ายๆเนี่ยรถแบบคล้ายๆแบบรถใต้ดินเนาะแล้วก็พาไปอีกสถานีหนึ่งคิมก็ถึงแล้วทุกคน เพราะว่า gate ที่คิมได้มันไกลมาก แต่ข้อดีของสนามบินที่ดูไบเลยนะคะ duty free เขาอลังการและสำหรับพ่อแม่คนไหนที่มีลูกเนี่ยเขาก็จะมีรถเข็นอย่างเงี้ยให้เลยที่สนามบินนะ และลิฟท์ที่เนี่ยค่ะ ก็กดกดแล้วมันก็ขึ้นไปเลย จะบอกว่าลิฟต์มันเร็วมากนะคะ สนามบิน Terminal สามนะคะ ถ้าใครจะไปขึ้นสายการบิน Emirates ค่ะ มาถึงแล้วทุกคนความอลังการมากเวอร์ ที่นี่นะคะก็จะมีหลากหลายแบรนด์ชั้นนำ และตอนนี้คิมก็มาซื้อของเป็นเดทก็คืออินทผลัมมันจะมีหลากหลายยี่ห้อมากนะคะ ราคาก็ตามวัตถุดิบเลยทุกคนตามเกรด และอันนี้นะจะบอกว่าแบรนด์เนมที่ดูไบอ่ะก็ราคาค่อนข้าง ถามว่าแรงไหมก็ไม่แรงมากเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับสนามบินอื่น และอันนี้ก็จะเป็นลอตเตอรี่นะคะ ดูไบชอบแจกทุกคน มันจะเป็นคล้ายๆรางวัลแบบว่าลุ้นชิงโชคอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็จะเป็น lounge ข้างบนจะเป็น lounge business กับ first class ของสายการบิน Emirates นะคะ อันนี้ก็จะมี lounge สำหรับสูบบุหรี่ในสนามบินได้ และอันนี้นะคะก็จะเป็น Shake Shack ร้านโปรดคิมเองทุกคน คือในสนามบินดูไบอะค่ะ ของกินมันจะเยอะมากๆและหลากหลายจะเป็นอาหารนานาชาตินะคะ แล้วที่สำคัญราคาแรงมากทุกอย่างในสนามบินราคาคือคูณสองอะทุกคน และอันนี้นะคะเราก็จะมองเห็น Emirates Headquarter ก็คือที่สำนักงานใหญ่ของสายการบิน Emirates ค่ะ และตอนนี้เราก็ไปขึ้นเครื่องบินนะคะ บินจากดูไบกลับไทย ใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมงค่ะแต่แดมอันนี้จะบิน Airbus นะทุกคน คิมชอบบิน Airbus เพราะมันใหม่ว่ะ <laughs> รู้สึกจะพูดไงคือรู้สึกว่าแบบว่ามันไม่รู้สิ มันเป็นสองชั้นเนาะเราก็เราก็รู้สึกว่ามันแบบสะดวกสบาย แต่จริงๆที่นั่งก็เท่ากันแหละทุกคน มันแตกต่างกันแค่interior การตกแต่งภายในแค่นั้นเอง และอันนี้นะคะคิมก็จะไปขึ้นเครื่องบินแล้วค่ะ ใครดูออกบ้าง ว่าคิมนั่งชั้นอะไรกับ จะพาไปดูนะคะ ขากลับจะรีวิว Business Class ให้ทุกคนดู แต่ก่อนอื่นเราต้องเดินผ่าน First Class ก่อน เพราะว่าคิมเข้าผิดประตูนะทุกคน บางทีประตูก็เปิดตรงนี้หรือไม่เปิดก็ตามแต่ดูรอบ